อันดับที่หกนะคะ หลบหน่อยจ้า สำหรับน้องลิซ่า blackpink นะคะ ตอนนี้ค่ะ ลำดับนะคะในอันดับเอเชียเนี่ย สำหรับยอดผู้ติดตาม ไอ จี ของเธอค่ะ ได้แซงนะคะ คุณ Aliabhatt ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เธอก็เป็นดาราบอลลีวูดนะคะ ตอนนี้ค่ะจากอันดับที่เจ็ดของน้องลิซ่านะคะ ก็ขยับมาแทนที่เธอนะคะ มาอยู่ในอันดับที่หกแล้วค่ะซึ่งจริงๆนะก็แซงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ราวๆประมาณตอนสี่ทุ่มค่ะ ก็แซงมานิดๆนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่นิ่งนะคะ แต่ว่าค่อยๆขยับเพิ่มเติมนะคะ จนตอนนี้ค่ะ แซงแบบทิ้งห่างแล้วนะคะ อ่ะ แอดก็เลยมารายงานแล้วกันค่ะ จากอันดับที่เจ็ดในลำดับของเอเชียนะคะ น้องลิซ่า blackpink ของเราค่ะ ก็ขยับขึ้นมานะคะ อยู่ในอันดับที่หกแล้วค่ะ ส่วนป้ายถัดไปนะคะ ก็คือ เอ่อ อันดับที่ห้านะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ คนที่อยู่ในอันดับที่ห้านะคะ นั่นก็คือคุณทีปิกานั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นดาราบอลิวูดชาวอินเดียเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ค่ะยอดผู้ติดตามของเธอนะคะอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้าน follower ค่ะ ซึ่งก็ห่างกันนะคะกับน้องลิซ่า ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณนะคะ สี่ ล้านได้นะคะ ก็น่าจะใช้เวลาค่ะประมาณสัก สอง เดือน สาม เดือนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นการขยับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าโดยปกติค่ะลิซ่าเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันนะ ก็จะมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่ง ล้านนะคะ ก็เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็มาฉลองกันค่ะ ให้กับน้องลิซ่า blackpink ของเรานะคะ เธอค่ะขยับนะคะจากอันดับที่เจ็ดในระดับเอเชียค่ะ มาอยู่ที่อันดับที่หกแล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า